พ่อค้า วันนี้มีผักอะไรมาบ้างล่ะ เอออืม เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาละเราหน่อย หันมารักเราหน่อย แล้วใครมันลองวะ
ช่วยด้วย
มีใครอยู่ไหมนะ
ช่วยด้
ช่วยผมหน่อยครับนะ
วย ช่วยด้
ไม่ไหวแล้วนะ
วย ช่วยด้
ลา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 
วย ช่วยด้
ไม่ไหวแล้วนะ
วย ช่วยด้
ลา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 
วย ช่วยด้
ลาขออีกทีแล้วนะ
วย ช่วยด้วย